วิดีโอแล้วนะ
โอเค หายแล้วกู นับได้มีได้
เอากินทั้งคู่อีก
เออ ไอ ลาสุดสงครามผมอุ้มคนมาได้คนหนึ่งเนี่ยเอาไปทำอะไรอ่ะ อุ้มผู้หญิงอยู่เนี่ย
พี่จับมันไปมัดมัดมัด
หาที่มัดไม่เจอเว้ย เข้ามาถึงสำนักเขา
เป็นเสาเป็นเสาเป็นเสามีที่เสาอะเป็นวันเสา
ใช่ครับปกติมันจะเป็นเสาเล็กใช่ไหม
ใช่ ประเด็นคือหาไม่เจอไง
เออเข้ามาถึงสำนักเขาไงเข้ามาถึงในเสื้อแพรแล้วอ่ะแต่มาหาเสาไม่เจอ
มันจะมี มันมีมันจะมีบอกเปิดแผนที่ดูครับในที่ ที่ยึดฐานอะมันจะมีทุกที่เลย
เอาว่าตรงกลางมันคงจะยากกว่าอย่างนี้ หายกระโดดไม่ได้ด้วย
ใคร ใครใส่ผู้อาวุโสให้ย่อยอ่ะ ดูดูดูเอาโส
ไอชิบหายจะตายแล้วจะตายแล้วเอ้ยเหี้ย
อ่ะแหละแหละมีร้องด้วยมีร้องด้วยแหละแหละแหละ
ดีแล้วนะ
เอาคืนเลยเอาคืน
เออ
แต่ทักษะโดดเด่นอายนะ
ไอ้ยตัวนี้ทักษะโดดเด่นเหรอ
ใช่ครับ
ใช่สิ โดนมาแล้วไงมาแล้วไง
มีรู้ทันด้วยมีรู้ทันนะ <laughs> อ่า
ออกแล้วแพ้แล้ว เฮ้ยยังไม่แพ้อีกเหรอ ผมนึกว่ามันออกแล้ว
คนต่อไปตามผม
โอ้ยมีแต่คน
มามาพี่เจจะยืนกับ